วันนี้อาจารย์พิสิทธิ์จะพาไปรู้จักกับราศีที่ดูสุขุม นิ่ง ๆ ไม่พูดเยอะ แต่ลึกๆแล้วอบอุ่นและจริงใจ ราศีมังกรค่ะ
ใช่เลยครับ ราศีมังกรคือราศีแห่งการสร้างตัวตัวจริง เขาเป็นคนที่ตั้งเป้าหมายแล้ว เดินตามอย่างเงียบๆ มั่นคง เหมือนภูเขาที่ไม่เคยหวั่นไหวกับลมพายุ
แล้วนิสัยหลักๆของคนมังกรล่ะคะ เขาเป็นคนยังไงกันแน่
นิสัยหลักคือ มีวินัย รับผิดชอบ และไม่ยอมแพ้ครับ คนมังกรไม่ใช่คนที่ชอบออกหน้าหรือชอบโชว์ แต่เขาเป็นเบื้องหลังที่ขับเคลื่อนทุกอย่างให้มั่นคง เขาอาจดูนิ่ง เงียบขรึม แต่จริงๆ แล้วเขามีเป้าหมายในใจชัดเจนมาก
แล้วในเรื่องของความรักล่ะคะ คนมังกรโรแมนติกไหมคะ
ต้องบอกว่าไม่ใช่สายโรแมนติกแบบหวือหวาครับ คนมังกรรักแบบเงียบๆ แต่อยู่ได้นาน เขาแสดงความรักผ่านการดูแล เช่น ทำงานหนักเพื่อสร้างความมั่นคงให้คนรัก หรือคอยเป็นที่พึ่งให้แบบไม่พูดเยอะ แต่ทำให้เห็น
โอ้โห ฟังแล้วน่าคบจังเลยค่ะ แต่ว่ามีข้อเสียไหมคะ
แน่นอนครับ จุดที่ควรระวังคือความเคร่งเครียดและจริงจังเกินไป คนมังกรบางครั้ง ลืมพัก ลืมยิ้ม เพราะหมกมุ่นกับเป้าหมาย อีกอย่างคือเขาไม่เปิดใจง่ายๆ ต้องใช้เวลานานกว่าจะให้ใครเข้ามาในโลกส่วนตัว
ถ้าอย่างนั้นใครที่อยากคบกับคนราศีมังกรต้องทำยังไงถึงจะอยู่ด้วยกันได้ดี
ต้องอดทนและเข้าใจว่าเขาแสดงออกแบบเฉพาะตัวครับ อย่าคาดหวังเซอร์ไพรส์ทุกวัน แต่จงเชื่อว่าเขารักคุณแบบมั่นคง และที่สำคัญคือ อย่าดูถูกความฝันของเขา เพราะมังกรเป็นราศีที่ภูมิใจกับการสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาด้วยตัวเอง
มีข้อดีเด่นๆอะไรอีกไหมคะสำหรับชาวมังกร
คือเขาอดทนเก่ง ไม่ยอมแพ้ และรักษาสัญญา เขาอาจไม่ได้พูดหวาน แต่ถ้าเขาสัญญาอะไรไว้ เขาทำแน่นอน และที่สำคัญคือ เขาจะอยู่กับคุณตอนที่ทุกคนหายไปหมดแล้ว คนแบบนี้หายากมากครับ
ฟังแล้วรู้เลยค่ะ ว่าคนราศีมังกรคือของดีที่ต้องใช้เวลาเรียนรู้ แต่ถ้าได้ใจเข้ามาแล้ว มั่นคงยิ่งกว่าประกันชีวิต
จริงครับ มังกรอาจไม่ใช่พระเอกละครช่องเจ็ด แต่เขาเป็นผู้ชายที่พาคุณสร้างอนาคตได้จริง หรือถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นสาวสตรองที่ดูแลครอบครัวได้เป็นระบบระเบียบ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังนะคะ แล้วพบกันในตอนหน้ากับราศีใหม่ที่นิสัยอาจตรงข้ามกับมังกรเลยค่ะ
นี่คือดวงดีมีใจ ขอบคุณที่ฟังครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ